อร่อยไหมครับ เลื่อนลงมาก่อนเลื่อนลงมาก่อน เลื่อนลงมาก่อนเดี๋ยวจะเจ๊ป้อนลูกเลื่อนมา นี่สไลด์ลงมาก่อนเร็ว สไลด์ลงมา ดึง อืมเจ๊เจ๊เอ้ย ลูกหมาลูกหมาตัวใหญ่ใครลูกหมาตัวใหญ่ยกมือขึ้น <laughs> ใครลูกหมาตัวเล็กยกมือขึ้น เออ อืม ค่ะเดี๋ยวค่อยเช็ดไม่เป็นไรลูกไปปันก็เปื้อนเหมือนกันเดี๋ยวค่อยเช็ดนะคะ หมดแล้วมั้ง อ่ะอ่ะหมดแล้วเร็วๆหมดแล้ว เย่หมดแล้วเดี๋ยวเจ๊กินโคนให้หมดเลยนะคะ กินไหวไหมอ่ะกัดได้ไหม ให้น้องกัดด้วยน้องนั่งก่อนนั่งนั่งลงเป่าเป่านั่งลงครับเป่าเป่านั่งลง
แบบนี้
เอาให้น้องกัดคำหนึ่ง เจ็บอะไร เอามัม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  อืมอร่อยไหมครับ เป่าเป่าอร่อยไหม อร่อย